กล่าวสวัสดีและทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ MGz111 นะครับผมกับ ark Survivor Ultimate อะไรไม่รู้นะครับผมเปิดตัวให้เล่นแล้วนะครับทุกคนนะก็ไปโหลดได้นะครับใน Play Store นะครับทุกคนนะนี่นะครับผม Ark Survivor ภาคใหม่นะครับผมนะ เปิดตัวให้เล่นใน มือถือแล้วนะครับผม Android กับอะไรไม่รู้นะครับ iOS น่าจะมาแล้วมั้งผมไม่ได้รู้นะครับผม มาหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวปรับมุมมองก่อน ปรับไงวะ เดี๋ยว โอเคน่าจะได้แล้วขอปรับกลับก่อนนะครับ ปุ๊บ ได้แล้วนะครับทุกคนนะ นี่เลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน ผมจะมารีวิวนี่ครับผมนะ ไม่ค่อยไหวนะครับผม แหลกจิ๊บเลยนะครับทุกคนผมปรับประมาณ medium นะครับผมภาพนะครับนี่คอยาว เดี๋ยวผมวิ่งไปดู นี่นะครับผมคอยาวนะมองไม่เห็นว่ะ อันนี้โดโด้ภาพสวยเอาเรื่องนะครับทุกคนนะ เสียงโดโด้ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับทุกคนนะ เนี่ยผมนะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นปะ เนี่ยผม มันก็เหมือนในคอมเลยปะความสวยงามนี่ครับผม เก็บก้อนหินอันนี้มันจะไม่มีปุ่มเดินไม่มีอะไรเลยนะครับในภาคก่อนไม่น่าจะมีนะมันจะเหมือนแบบเหมือนเราเล่นใน PC นะครับทุกคนนะ มันจะแตกต่างออกไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมไม่เคยเล่นแบบในคอมเนี่ยผม ก็เปิดได้เลยเลยครับผมใน Play Store นะไปหาโหลดกันได้ ต้องหาโหลดตามลิงก์คนที่เขามารีวิวเนี่ยครับทุกคนนะ ถึงจะเจอนะครับผมพิมพ์ในค้นหาใน Play Store ไม่เจอนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้เลยจะปรับประมาณสูงๆดูก่อน นี่ครับคนนี่กราฟิกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าติ๊กพวกนี้ออกก็จะเป็นเอาแสงอะไรออกไปนะครับความสวยงามออกนะครับผม อันด้านล่างก็จะเป็นเงาเนี่ยครับผม shadow เนี่ยครับผม นี่เลยผมปรับเป็นเบอร์สุดนะครับผมปรับสูงไม่ได้ lag เนี่ยครับผมทุกคนนะ นี่ครับผมอันนี้คือระดับฮิตนะครับผม lag เนี่ยผมไม่ไหวนะครับผม นี่เลย ประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะ สวยเอาเรื่องนะครับผมก็ไอการเก็บอะไรก็เหมือนเดิม แอนิเมชันเปลี่ยนเล็กน้อยครับเปลี่ยนแค่พวกสัตว์มั้ง แอนิเมชันคนไม่เปลี่ยนนะครับการว่ายน้ำอะไรนู่นนี่ไม่เปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวผมว่ายให้ดู ว่ายดูคือน้ำสวยเอาเรื่องนะครับผมนี่ นะครับเอาเรื่องอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะ นะครับทุกคนนะ ก็มีความชัดเอาเรื่องอยู่นะครับเดี๋ยวผมปรับชัดให้ดูนะครับผมไม่ไหวนะครับผมบอกเลยนะครับว่าแหลกโคตรๆนะครับทุกคนนะ ปุ๊บ นี่ความชัดนะครับผมนี่นะ นี่เลยนะครับผม แหลกเอาเรื่องนะครับผมนะ นี่นะครับแหลกนะครับผม และนี่คือคอยาวนะครับผม เห็นเดินวนอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนนะ สวยเอาเรื่องนะครับผมจะมีบั๊กเล็กน้อยนะครับผมในการเปิดกระเป๋าดูของนะมันจะเห็นบั๊กดูดิเห็นไหมมันจะเป็นน้ำเนี่ยครับ ไม่รู้บั๊กหรือเปล่านะครับทุกคนนะ ประมาณนี้เลยอัพ stamina อันนี้คืออัพ ของนะครับผมอันนี้ก็แบบเดิมนะครับผม น่าจะมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบในคอมเนาะ บางนะครับผมมีตัวใหม่เข้ามาแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ หาดูนะครับผมนะ เดี๋ยวปรับให้มันเบลอๆก่อนนะครับไม่ไหวเนี่ยครับทุกคนนะ ปึ๊บ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวว่ายน้ำไปดูก่อนนะครับฝั่งนู้นไป ยังไม่เห็นพวก สัตว์ทะเลนะครับผมเห็นแต่พวกเก่าๆพวกสัตว์ใหญ่ไม่เจอเห็นพวกปลาพวกเดิมๆแมงกะพรุนอะไรพวกนี้ ไม่รู้ว่ามีตัวใหม่ ไหมนี่ครับนะ เราจะว่ายน้ำไปก่อนนะครับทุกคนนะ ไปเลย ใช้เวลานานหน่อยนะครับผม แอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับการว่ายน้ำ ผมก็ไม่ได้ค่อยติดตามดูเท่าไหร่นะครับผมนะผมก็รอคอยนั่นแหละนะครับมันจะแหลกนะครับผมในป่านะครับเล่นไม่ทันไม่ได้นะครับผมเฮ้ยตัวอะไรอะสไปโนโทซอรัสเหรอ เฮ้ยตัวนี้อันตรายนะครับตัวนะลองไปดูก่อน เดี๋ยววิ่งไปดูก่อนนะครับทุกคนนะสไปโน มันจะเห็นไหมวะ มันไม่มีขึ้นบอกว่าเจอ สัตว์อันตรายนะครับผม เฮ้ยมันไม่ทำร้ายเราเว้ย เฮ้ย มันไม่ทำร้ายมันเป็นสัตว์กินเนื้อแต่มันไม่ เฮ้ย ชิบหายแล้วไปก่อนเนี่ยครับผม รออะไรอ่ะไปดีครับวิ่งดีครับรออะไรครับ วิ่งดีครับ เกือบตายเลือดหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็สวยเอาเรื่องนะครับอะไรก็เหมือนเดิมนะครับผม แต่ความสวยงามนี่ ผมให้ระดับตัวเนี่ย 100% นะครับ อันนี้คือ reset อะไร respawn and random นี้ครับผม มันจะแหลกๆนะครับผมยังไงก็ไม่ไหวนะครับผม ต้องแรงประมาณนึงเลยนะครับผมต้องเครื่องแรงอย่างหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ตัวใหม่ปะ เดี๋ยวอันนี้ตัวเดิมนะครับเต่านี่ครับผมนี่ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับผมเวลาอัดคลิปก็จะแหลกด้วยนะครับเครื่องร้อนด้วยนะครับทุกคนนะ เอ้ยนั่นตัวใหม่ครับนะใช่ปะ เออนั่นตัวใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูตัวใหม่ ผมไม่เคยเจอนะครับผมในมือถือนะไม่เคยเจอนะครับน่าจะอยู่ในคอมมานานแล้วนะครับไอตัวนี้ น่าจะเป็นพายุนะครับผมนี่พายุนะครับ นี่เลย เอาเรื่องนะครับทุกคนนะ มันไม่ทำร้ายเรานะครับผมแต่ฝั่งนั้นสไปโนนะครับไอของที่ผมตายไปของหายหมดนะครับผม ความสวยงามประมาณนี้เลยนะครับสุดยอดเลยนะครับผมระดับ 4K นะครับผม ผมปรับโลอะไรดีแล้วนะครับ ก็ลื่นขึ้นมาอย่างหนึ่งครับ low นะครับนี่ประมาณนี้ แต่สวยเอาเรื่องนะครับแบบ100%นะครับสวยเอาเรื่องนะครับความชัดคมชัดสุดยอดถ้าใครลื่นจริงก็ปรับชัดปรับสูงทุกอย่างเลยนะครับผมปรับประมาณนี้แหละไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวต้องเอาชีวิตรอดในเกมนี้แล้วเนี่ยผมใน ARK นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูให้ดูหน้าเมนูนะครับผมเดี๋ยว save ก่อน save ตรงนี้เลยนะครับผม สำหรับการตั้งค่าเนี่ย ให้เหมือนในมือเวอร์ชันเก่าผมไม่รู้ว่าอันไหนอ่านไม่ออกนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเมนูนะครับผมประมาณนี้ หน้าเมนูก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่เหมือน ไอเวอร์ชันแรกเลยครับผมไอเวอร์ชันเก่าๆมันจะเป็นแบบภาพ ดูความละเอียดดูเลยว่าไหวไหมนะครับอันนี้ประมาณนี้คือจะให้เข้าไปดูเองนะครับผม สวยเอาเรื่องนะครับอันนี้คือจอย MK อันนี้คืออะไรต่างๆนานาเนี่ยครับผม และนี่คือนี่ให้ปลดล็อกด่านนะครับผม ใช้ตังค์ซื้อได้เปล่าก็ไม่รู้ไม่น่าได้นะต้องไปหาเอาเองนะครับผมไม่รู้หายังไงนะ นี่ครับผมอันนี้คือด่านอื่นก็จะเป็นด่านอลังการมากเลยครับผมอันนี้ผมมีแค่ด่านแรก ตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะครับผมนะ ไอ้ Survivor อะไรเนี่ย อันนี้คือ อะไรพวกนี้คู่มือมั้งไม่ก็ของ เอ้ยมีบิ๊กฟุตนะบิ๊กฟุตเหมือนเดิมนะครับผมตัวเดิมนะครับผมนะ เวอร์ชันเก่ามีนะครับเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยครับผมอะ ผมระดับผมน่าจะปรับประมาณ medium ได้นะครับแต่อยู่ในป่าไม่ได้แน่นอนนะครับ100%การ แต่งตัวเนี่ยครับผม นี้ผมจะกดกระบาดให้เลยนะครับผมให้ดูเลยครับอันนี้คือการเลือกด่านนะครับผมจะไม่ปลดล็อกสักด่านนะครับคุณนะ อันนี้คือระดับยากหรือว่า hard นี่ครับผมกด play ไปนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ นะทุกคนนะ หน้าเมนูก็เปลี่ยนไปนะครับแต่อันนี้เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ มีการให้สุ่มด้วยนะครับผมเป็นประมาณนี้มีอะไรต่างๆนานานะครับผม โอ้แต่ละอันนี่ เอาเรื่องนะครับผมแปลกๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผมและนี่คือย้อนกลับมาเป็นอันเดิมนะครับนะและนี่คือเปลี่ยนชื่อ นะและอันท้ายซ้ายมือด้านล่างนี่คือเริ่มเกมนะครับผมอันนี้คือ โซนอ๋อเป็นโซนมีให้เลือกด้วยนะครับเพราะว่า ลองไปโซนระดับ hard ทุกผมไม่เคยไประดับ hard นะทุกคนเริ่มเลย เปลี่ยนอยู่ R U W I V W waiting A 4เดี๋ยวผมว่าสุดยอดเนี่ยผมดูที่ตรงนี้จะเป็นอะไรระดับ hard นี่ครับทุกคนนะอุ้ยแหลกเลยหิมะปะ แหลกเลยนะครับผมแหลกจริงนะครับไม่ไหวนะครับทุกคนนะ ก็สวยเอาเรื่องนะแสงจ้ามากนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวปรับ การปรับอะไรก็แบบนี้ครับเปลี่ยนใหม่เยอะเลยนะครับผมนี่เอ้ยตรงนี้ลื่นนะครับผมมองทะเลนี่ลื่น 100% นะครับผม หันมาอ๋อหิมะจริงด้วยนะครับผมนี่เลย ชัดโคตรๆนะครับทุกคนนะ อันนี้คือปรับซูมเข้าใกล้นะครับปรับเป็น first person นะครับผมเดี๋ยวถ้าปรับซูมเข้าไปแล้วเนี่ยคือมาอันนี้เนี่ยอันนี้ first person ปะ person เข้าไปมันจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับเอ้ยอินเอ้ยนกโคตรสวยสีโคตรสวยนะครับทุกคนเห็นเปล่าทุกคนไปดูก่อนนะครับสวยเอาเรื่องโอ้โหแสงจ้ามาก อุ้ยแหลกแหลกแหลกบิ๊กเอ้ยอันนั้น ช้างนะครับผมนี่ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ย โอ้ยโคตรแหลกนะครับขออภัยด้วยในการแหลกนะครับผมอัดคลิปก็แหลกด้วยนะครับทุกคนนะ สวยเอาเรื่องนะครับผม แต่ก็แหลกเอาเรื่องนะผมต้องปรับเป็นโล ไม่ก็ ลบเงาออกให้หมดเลยเดี๋ยวผมปรับกากให้ดูนะครับทุกคนนะ ปุ๊บถ้าใครเล่นไม่ไหวจริงก็ปรับกากสุดเลยนะครับนี่คือ ปิดเลยนะครับผมนี่ปิดให้หมดนะครับผมนี่ จะลื่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมแต่ผมไม่น่าลื่นนะ แหลกนะครับผมนี่อุ้ยมีรอยแผลเต็มช้างเลยดูดิครับทุกคนดู โอ้ย บุญเลยนะครับ อันนี้คือเกิดใหม่นะครับอันนี้คือย้ายไปอันนี้คือเปลี่ยนการจุดเกิดได้นะครับผมจะเปลี่ยนได้ เนาะ ก็เหมือนเวอร์ชันแรกแรกเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับผม ใครที่รอคอยก็ไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวไม่นานก็จะไปแล้วนะครับผมนี่ปรับเป็น medium ปรับให้หมดกลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูช้างแมม มอดก่อนนะครับผมนะ ตรงไหนวะเดี๋ยวไปดูก่อน โคตรแหลกนะครับทุกคนนะไม่ไหวจริงนะครับผม อันนี้คือประมาณแรม8นะครับผมเฮ้ย อุ้ยตัวอะไรวะทั้งหมาป่าทั้ง Predator เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไออะไรเตอร์ raptor raptor นะครับผม raptor เฮ้ย T-Rex ปะอุ้ย T-Rex นะครับผมเจอของดีแล้วผมวิ่งไปดูก่อน ไปดูเลยลงน้ำไปเลยกระโดดลงน้ำไปเลย นั้นหมาป่าปะ คืออันตรายนะอันนี้ระดับ hard นะครับมันจะเกิดเองมันจะมีข้างบนอยู่ซ้าย ขวาบนนี่ครับเห็นปะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวเขาปะ อันนี้ T-Rex นะครับผมโคตร ตึงเนี่ยครับผม นี่เลยนะครับผม คือเดี๋ยวก็สมบูรณ์แบบเนี่ยผม สมบูรณ์เลยเอ้ย T-Rex มีรอยแผลด้วยตัวอะไรมันกัดวะ เอ้ยเสือดำปะ เอ้ย เสือชีต้าเนี่ยครับ นี่ครับทุกคนนะ แหลกนะครับผมขออภัยด้วยนะ เอาเลยครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมทุกคนนะก็ผมก็ขอตัวไปก่อนลาไปก่อนแค่นี้นะครับอันนี้คือเติมนะครับผมมาเติมกันได้นะอันนี้คือโล่เต็มยศเลยนะครับผม แอนิเมชันก็จะสวยเอาเลยอันนี้ก็จะเป็นคู่มือ ไม่ใช่คู่มือดิของต่างๆนะครับผมก็มีเป็นร้อยเลย พอสมควรนะครับผมมีของอะไรเต็มยศเลยนะครับผมอันนี้คือพวกโครงสร้างพวกบ้านอะไรพวกนี้นะครับทุกคนนะ แล้วก็โหลดกันเล่นกันได้นะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับสำหรับ MG ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับผมก็ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมจะเริ่มเอาชีวิตรอดในเกม Ark Survival แล้วนะครับผมนะ ก็ไปก่อนนะครับผมถ้าแหลกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมมันจะหน่วงๆนะ ก็ต้องมีเครื่องแรงระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ